ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับวันนี้จะมารีวิวตัวใหม่ในร่าง Evo กันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับมาจากเรื่องโตเกียวกูลพี่ไม่มั่นใจว่าชื่อจริงของมันคืออะไรนะครับเพราะพี่จำชื่อตัวนี้ไม่ได้หรือว่าในนี้มันอ่านจูโซนะครับจูโซนะก็ น่าจะชื่อโจโซโจโซก็แล้วแต่คนเรียกแล้วกันนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นร่าง Evo นะครับของ Evo ที่มันใช้นะครับ มันก็ใช้เป็นเจ้า อมยิ้มนะครับ อมยิ้มอยู่ในเอ่ยนี่นะครับนี่เลยเจ้าตัวนี้นะครับมันใช้ตัวนี้ในการ Evo นั่นเองนะครับเจ้า Forbidden Candy อะไรนี่นะครับตัวนี้ใช้อันเดียวนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นกาแฟนะครับ กาแฟกูดนี่นะครับกูน Coffee นะครับ10 20 อัน 20 อันในการ Evo เนาะ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับ แล้วก็พี่จะน่าจะฟาร์มเงินให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยรีวิวแล้วกันนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ฟาร์มเงินไว้ระดับหนึ่งแล้วนะครับอ่ะก็ตัวนี้ชื่อถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะจูโซนะครับ น่าจะจูโซนะฮะก็ถูกแล้วนะครับจูโซซูซุยะหรือเปล่านะครับจำไม่ได้แล้วขออภัยด้วยนะครับ เพราะไม่ได้ดูนานนะ ก็มาดู damage เริ่มต้นนะครับ อันนี้เป็นเลเวลที่ 70 นะครับ ก็คือ max level ใน patch ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ 226 นะครับ ระยะการโจมตีระยะเวลาการโจมตีอยู่ที่ 6.7 นั่นเองนะครับ แล้วก็ ระยะอยู่ที่ 17.6 ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะต่างกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มี passive ระยะด้วย แล้วก็ค่าสถานะตัวละครนะครับ มันจะไม่เท่ากันทุกตัวเนาะอ่ะ พี่จะขอกด up ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปลี่ยนการโจมตีเราค่อยพูดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดู damage เอานะครับนี่เลยประมาณนี้นะเดี๋ยวซูมให้ซูมออกซูมให้ซูมออกซูมเข้าวันเนี้ย ที่มันจะถึงเห็นมันจะเห็นตัวเลขดีกว่าอ่ะ เอาไปเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ ปึ๊บมานะครับอ่ะก็ในขั้นที่ 5 นะครับ จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็นอะไรนะ Manic Frenzy นะครับอ่ะก็ damage โอ้โหเด้งไปเยอะเลยครับ damage ไปเยอะมากครับ ก็ up ไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะก็รูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนเป็นแนวทรงกลวยตรงนี้เอาพี่ขอวางตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัวหลุด จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ วันนี้แล้วกันครับข้างหลังไม่น่าหลุด เดี๋ยวสักครู่นะโอเคนะครับ นี่เลยนะครับ ก็รูปแบบการโจมตีเปลี่ยนในขั้นที่ 5 นะครับ แล้วก็ damage เพิ่มเป็น 2,661 นะครับ ก็ up ไปเรื่อยๆมันก็เพิ่มเนาะในขั้นที่ 6 ก็เพิ่มระยะเพิ่ม damage ไม่เพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับก็ไม่ต่างจากเดิมมากนะครับก็ up ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ 8,000 แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ในขั้นที่ 8 นะครับ ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับถ้าตอนแรกนะครับ ถ้าแบบไม่ evo ตรงนี้จะไม่มีรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น up เพิ่ม damage ไปเฉยๆเนาะปึ๊บ เอาไปก็เพิ่มระยะนะครับโอ้ระยะแน่นมากนะครับ 35.5 นะเป็น 35.2 นะครับอ่ะตอนนี้ก็อัพตันแล้วนะครับ damage อยู่ที่ 7,984 นะครับถามว่าดีไหมพี่มองว่าดีนะครับดีระดับหนึ่งแต่พี่มองว่าถ้ามันตีเป็นทรงกลวยเนี่ยแบบตอนแรกเนี่ยมันจะเก่งกว่านี้เยอะเลยนะครับก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับแต่พี่มองว่า มันตีเร็วมาก เราจะสังเกตได้ว่ามันตี 4.8 วิเองนะครับก็สำหรับพี่มองว่าติด meta แน่นอนนะครับก็ ID หลักที่ได้มาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อีโวนนี่นะครับแล้วก็ได้เป็น passive golden มาครับไม่รู้แบบพาสทองที่ได้ golden มาอ่ะก็ช่างมันแล้วกันนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับใช้เงินอัพโอ้โหแพงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า 15,000 เนาะโบลี่ใช้ประมาณ ถ้าตอนขายน่าอยู่ที่ 14,000 13,000 นะครับก็ ในเกมนี้นะครับจะขายตัวละครได้เงินในราคา 25% เท่าที่เสียไปนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ได้รีวิวนะเพราะมันเป็นแค่ตัว legend นะครับอ่ะก็ ตัวนี้พี่ไม่รู้เลยนะครับตัวนี้มันจะ มาตอนไหนนะก็ลืมไปหมดแล้วนะครับ รูปแบบการโจมตีก็นี่นะครับทรงกลวยแบบนี้เลยนะครับก็จะเหมือนเจ้า เพนเหมือนคิซารุอะไรอย่างนี้นะครับแต่ damage ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งอันนี้เวลหนึ่งนะครับ damage 596 เลยนะ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า จูโซวะจูโซซูซุยะน่าจะจูโซซูซุยะนะครับอ่ะจำไม่ได้แล้ว อ่ะก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับตามนี้เลยโอเคนะครับถือว่า damage ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เหมือนจะตีติดเลือดไหลด้วยนะอ่ะเห็นไหมตีติดเลือดไหลด้วยนะครับแล้วก็ damage น่าจะแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ